สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเหล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ วันนี้ก็มีการเหมือนกับว่านานาทัศนะออกมาหลังจากแถลงการของท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
พร้อมใช้กฎหมายทุกฉบับทุกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถูกหยิบยกขึ้นมาวิจารณ์กันสนั่นทันที
อืมก็เป็นคำถามที่ถามนายกก็ไม่มีใครตอบนะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับลักษณะของเนื้อหาของเยาวชนที่ประท้วงเนี่ยก็ลักษณะ หนึ่งหนึ่งสองหมิ่นนี่ก็ค่อนข้างชัดเจน
อืม
แล้วก็คงเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่นี่คงต้องไป ดำเนินการและดูพิจารณาเป็นรายกรณีไป
ค่ะ
อย่างกรณีของคุณเอกชัยเนี่ยที่ตรงบริเวณหน้าแยกสนามม้านางเลิ้งเนี่ยนะครับครั้งนั้นก็เป็นการ ไปกระทบกระทั่งกับขบวนเสด็จ
อืม
มีการตะโกนมีหลักฐานภาพชัดเจนนะครับอันนี้ก็ก็คนมองว่ามันน่าจะเข้าหนึ่งหนึ่งสองไหม
อืม
หรืออย่างกรณีของไมค์นะครับ
ไปสถานทูตเยอรมันนะคะ
นักศึกษาที่อายุ ยี่สิบห้า ไปสถานทูตเยอรมันเนี่ย
อืม
ที่เราก็พูดมาตลอดแล้วตอนนั้นก็ไม่มีการใช้หนึ่งหนึ่งสองเพราะว่าช่วงนั้นก็คงไม่ได้ไม่ได้มองตรงนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าทางรัฐบาลเองก็ไม่อยากจะเอามาตรานี้มานะครับแต่ว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นที่หน้าสถานทูตเยอรมันมีการตั้งข้อกล่าวหาที่ต้องบอกว่าเลยเถิดละเลยมากก็เลยน่าจะเป็น
ค่ะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่อาจจะมีการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาดำเนินคดีก็คือในประเด็นนี้ก็อย่างที่กราฟิกที่เห็นนะครับในเรื่องของการหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความอาฆาตมาตร้ายเนี่ยนะครับต่อพระมหากษัตริย์เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
โทษจำคุกทางอาญาก็สามถึงสิบห้าปี
ถึงสิบห้าปีนะ
ซึ่งวันนี้ก็ไม่มี ไม่มีใครพูดนะ
อืม
นายกก็ไม่ชี้แจงเรื่องนี้นักข่าวก็พยายามซักว่าไอ้ประเด็นนี้จะรวมถึงตรงนี้ด้วยไหมแต่ว่าถ้าเราดูสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าหลีกเลี่ยงได้แล้วก็เมื่อวานนี้แถลงการของรัฐบาลผมว่าข้อความชัดเจนก็คือ
อืม ทุกมาตรา
ใช้ทุกกฎหมายทุกมาตรา
อืม
ถ้าเข้าเข้าข่ายความผิดตรงไหนนะครับเพราะช่วงหลังนี้ก็มีพฤติกรรมในลักษณะของการละเมิด
ค่ะ
หมิ่นจาบจ้วงเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเลย
อืม ค่ะ เราพักการเมืองในประเทศไว้ครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูการเมืองต่างประเทศกันหน่อยสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ปรากฏว่ามีคำร้องนะคะ อยากจะให้นับใหม่ในส่วนของผลคะแนนของรัฐจอร์เจียนะคะ ซึ่งจะบอกว่าจอร์เจียเนี่ย ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาเป็นของ ริพับลิกัน ทั้งหมด ปรากฏว่าผลการเลือกตั้งครั้งล่าสุดมันกลายเป็นไปอยู่ฝั่งเดโมแครตแล้วไบเดนได้ไปเนี่ย
ครับ
ก็เลยร้องให้นับใหม่ แต่พอนับใหม่แล้วเนี่ยผิดจริงแหละ
อืม
แต่ผิดไปนิดนึงแล้วมันไม่ได้พลิกเปลี่ยนผลการเลือกตั้งนะคะ
ครับ ครับ ในกราฟิกที่เห็นเนี่ยครับ จี เอ นะครับจอร์เจียในวงเล็บสิบหกก็คือจำนวนที่นั่งผู้แทนในรัฐจอร์เจียนะครับ
คณะเลือกตั้งอ่า
แล้วก็นับไปแล้วเนี่ย เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครั้งที่ล่าสุดเนี่ยนะครับชนะกันฉิวเฉียดมากก็คือ สี่สิบเก้าจุดห้า ไบเดนนะครับกับ สี่สิบเก้าจุดสอง
อืม
คะแนนที่แพ้กันเนี่ยไบเดนชนะอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสาม นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าทางทรัมป์เนี่ยก็แปลกใจครับแสดงความแปลกใจมากเพราะว่าจอร์เจียนั้นถือว่าเป็นที่มั่นทางการเมืองของริพับลิกันมานานก็เลยขอให้มีการนับคะแนนใหม่ในภาพที่เห็นนี้นะครับเอามาให้ดูทั้งคะแนนเลือกตั้งตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ ระหว่างสีน้ำเงินก็คือ เดโมแครตสีแดงก็เป็นริพับลิกันครับ
ค่ะ
จากปี สองพัน มานี่ซึ่ง สองพัน ถึง สองพันสิบหก นี่ก็เป็นชัยชนะของทางริพับลิกันตลอดเลยนะครับ สองพัน นี่ทิ้งกัน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สองพันสี่ นี่ทิ้งกัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองพันแปด นี่เดโมแครตแพ้ริพับลิกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สองพันสิบสอง นั้นริพับลิกันชนะ แปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ สองพันสิบหก คือครั้งที่แล้วนะครับคลินตันกับทรัมป์นั้นทรัมป์ก็ชนะ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบจุดแปด ต่อ สี่สิบห้าจุดหก ส่วนข้างล่างนะครับสีน้ำเงินนั้น หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็คือ ครั้งสุดท้ายครับที่เดโมแครตชนะที่นี่นะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงปัจจุบัน สองพันยี่สิบ คิดเป็นเวลา ยี่สิบแปด ปี
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่ริพับลิกันก็แปลกใจเหมือนกันครับว่าที่จอร์เจียนั้นแพ้ได้อย่างไร
เออ
ก็ทำให้ทรัมป์เนี่ยนะครับมีการร้องขอให้มีการนับคะแนนใหม่ทั้งทั้งรัฐเลยนะนุ่น
อืม ค่ะ
คะแนนที่ลงไปเนี่ยนะครับประมาณ ห้า ล้านกว่า
อืม
ใช้เวลานับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับศุกร์เสาร์เนี่ยนะครับและนับเสร็จเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ
ผลการนับคะแนนออกมานะครับแตกต่างจาก ก่อนที่จะมีการนับเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนก็คือคะแนนของไบเดนเนี่ยนะครับหายไป หนึ่งพันเก้าร้อย คะแนนแล้วก็คะแนนที่ไบเดนชนะทรัมป์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสี่
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือทางคณะกรรมการเลือกตั้งของรัฐจอร์เจียเนี่ยก็ยืนยันครับว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดมากมายเพราะว่านับคะแนนใหม่ ห้าล้านกว่าใบเนี่ยนะครับก็ไบเดนก็ยังชนะอยู่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพัน
อืม
แล้ววันนี้ครับทางรัฐจอร์เจีย ก็จะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับถึงผลการเลือกตั้งของรัฐจอร์เจีย
อืม
ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเนี่ย
ก็คือวันนี้เนาะ
ก็เป็นก็เป็นการระบุไว้ในกฎหมายนะครับว่าทุกรัฐเนี่ยจะต้องประกาศผลอย่างเป็นทางการซึ่งดูสถานการณ์แล้วขณะนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ที่ที่ทรัมป์มีการร้องฟ้องร้องทางข้อกฎหมายนะครับทั้งที่ เพนซิลเวเนียนะครับวิสคอนซินแล้วก็มิชิแกนเนี่ยข่าวที่ออกมาก็เหมือนบอกว่าทางทรัมป์เองก็ไม่สามารถเดินหน้าอะไรตรงนั้นได้แล้วก็ข้อกล่าวหาที่พูดมาตลอดในเรื่องของการทุจริตในการเลือกตั้งมีบัตรผีมีบัตรที่
ค่ะ
ไม่มีที่มาที่ไปหรือคะแนนในส่วนของทรัมป์เนี่ยนะครับหายไปสองล้านห้าแสนใบ
ค่ะ อืม
ซึ่งมันไม่น่าเชื่อนะครับแล้วสิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยไม่มีหลักฐานประกอบยืนยันอะไรทั้งสิ้นสื่อในอเมริกาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเรื่องนี้ครับแต่ว่านี่ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะวันนี้ก็เป็นในส่วนของจอร์เจียนะครับ
ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการเมืองสหรัฐแล้วก็อดไม่ได้เนาะเรื่องของโควิด สิบเก้า พี่เป๊ปเพราะว่าสหรัฐการติดเชื้อก็ถือว่ารุนแรงต่อเนื่องแล้วเกือบจะแตะ
ครับ
สองแสน และคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ด้วยที่จะแตะ สองแสน
ใช่ครับ
นะคะ ถ้าเราดูตัวเลขการติดเชื้อเนี่ยนะคะ ก็จะพบว่า เอ่อ สิบเก้า พฤศจิกายนนั้นอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
ก็ถือว่าสูงที่สุดนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่แอนโทนีฟาวชีนี่ผู้อำนวยผู้อำนวยการสถาบันในเรื่องของโรคภูมิแพ้แล้วก็ยาไอ การแพร่ระบาดเนี่ยนะครับของเชื้อโรคเนี่ยครับออกมาเตือนตลอดนะครับว่าตัวเลขความสูญเสียเนี่ยจะสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตราบที่คนสหรัฐเนี่ยนะครับไม่สวมใส่หน้ากากที่เป็นวัดเป็นเหมือนกับเป็นวัคซีนเบื้องต้นเลยในการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับเพราะสถานการณ์การติดเชื้อที่เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน นี่ก็เป็นอะไรที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับว่าตัวเลขจะขยับไปถึงขนาดนี้แล้วก็ สองแสน นี่ก็เป็นเรื่องที่ ไม่อาจมองข้ามได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ในขณะนี้ในสหรัฐนี่เกิดปัญหามากเพราะว่าทรัมป์นี่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งนะครับช่วงเปลี่ยนผ่านที่จะต้องมีการเตรียมการ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ไบเดนเนี่ยนะครับมาทำงานรับหน้าที่ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมแล้วช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมการในส่วนของไบเดนมีการตั้งคณะเฉพาะกิจหมอสาธารณสุขที่ดูแลในเรื่องโควิดนี่นะครับเดินหน้าไม่ได้เลย
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ไบเดนเนี่ยก็มีความไม่สบายใจมากต่อสถานการณ์ที่เป็นอยู่
อืม นะคะ นั่นก็เป็นในส่วนของสหรัฐนะคะ เดี๋ยวดูติดเชื้อรายวันทั่วโลกกันหน่อยนะคะ มาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบเก้า รายนะคะ
ครับ
ก็สูสีกับวันพีคสุดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ส่วนอินเดียนะคะ ติดเชื้ออยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ราย อันนี้รายวันนะคะ สะสมเขาทะลุ เก้า ล้านแล้ว แล้วก็เสียชีวิตทั่วโลกรายวันค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบแปด รายนะคะ
ครับไปดูติดเชื้อในภูมิภาคนะครับเอามาให้ดูวันนี้อินโดนีเซียนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ติดเชื้อสะสม สี่แสนแปดหมื่น นะครับฟิลิปปินส์ หนึ่งพันหกร้อย ติดเชื้อสะสม สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้เสียชีวิตนั้น ที่ถ้าดูจากตัวเลขนี่นะครับคำนวณสูงสุดนะครับก็เป็นอินโดนีเซียครับ
ค่ะ
อยู่ที่ร้อยละ สามจุดสอง อันดับสองครับเป็นเวียดนามนะครับตาย สามสิบห้า ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันสามร้อยสี่ เนี่ยแต่ว่าคิดเป็น
ค่ะ
สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับอันดับสามก็เป็นเมียนมาครับคิดเป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่นั้น ก็จะเป็นบรูไนนะครับเพราะว่ามีหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแต่ว่าเสียชีวิตสามก็คิดเป็นร้อยละสอง
ค่ะ
อันดับห้าก็จะเป็นฟิลิปปินส์ครับส่วนประเทศไทยนั้นอยู่อันดับหกนะครับคิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าสถานการณ์ติดเชื้อที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือสถานการณ์ในมาเลเซียครับ
อืม ค่ะ
วันนี้การติดเชื้อในมาเลเซียนั้นน้อยจากเมื่อวานนี้สี่ สี่หลักนะครับวันนี้ขยับมาที่ เก้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเห็นนะครับผมก็พูดตลอดถึงเรื่องสถานการณ์ในมาเลเซียนั้นเนี่ยเกิดมาจากกิจกรรมทางการเมืองในซาบานะครับตั้งแต่เลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับเมื่อ ยี่สิบหก กันยายน
อืม
แล้ววันนี้ครับมีการประกาศพื้นที่ล็อกดาวน์เพิ่มเติมอีกหนึ่งรัฐนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ประกาศไปแล้วแปดรัฐครับมีรัฐเคด้ามีรัฐเปรักสองรัฐนี้นะครับก็อยู่ติดกับชายแดนไทยเคด้านี่จะติดกับสงขลานะครับอันบนนะครับสงขลาก็จะมีปะดังแล้วก็มี
ค่ะ
สะเดา
ค่ะ
ในส่วนเปรักนี่ก็จะเป็นของเบตงนะครับยะลา
จังหวัดยะลาค่ะ
แล้วกาลันตันครับวันนี้มีการประกาศพื้นที่กาลันตันเป็นอีกรัฐหนึ่งที่ต้องมีการล็อกดาวน์ครับเพราะว่าการติดเชื้อในกาลันตันนั้นมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลข เก้าร้อยห้าสิบแปด ติดเชื้อวันนี้ครับอยู่ในเปรัก ยี่สิบสี่ รายนะครับอยู่ในเคด้า สิบเก้า รายแล้วก็กาลันตัน เจ็ด รายครับ
ค่ะ
เอาเอาทางมาเลเซียมารายงานให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยครับเพื่อให้เพิ่มความระมัดระวังไม่กาดตกนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในมาเลเซียนั้นเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆครับ
อืม
แล้วขณะนี้ในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทางกองทัพภาคที่สี่นะครับโดยกองกำลังเทพสตรีเนี่ยก็มีมาตรการประสานการทำงานกับฝ่ายปกครองกับตำรวจแล้วภาคประชาชน
อืม
เพราะว่าตลอดแนวพื้นที่ชายแดนนะครับที่รัฐกาลันตันนั้นก็จะเป็นแม่น้ำโกลกในส่วนของเคด้าเนี่ยก็จะเป็นในพื้นที่ของสะเดาแล้วก็ ทางปะดังเบซาก็เป็นพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ก็เพ่งเล็งและขณะนี้ยังไม่มีการ ติดโควิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนเลยนะครับแต่ว่าก็เป็นสถานการณ์ในมาเลเซียนะที่ต้องบอกว่าน่ากังวลมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวดูเมียนมานิดนึงนะคะ ก็เพื่อนบ้านเราเหมือนกันนะคะสำหรับเมียนมาติดเชื้อรายวันเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ แล้วก็ติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสอง รายแล้วนะคะ แล้วก็เสียชีวิตสะสม หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะ
ครับ
เราดูสรุปสถานการณ์ทั่วโลกกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมตอนนี้ติดเชื้อสะสมทั่วโลก ห้าสิบเจ็ดล้านสามแสนสองพันสองร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ เสียชีวิตสะสม หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยเก้า รายนะคะ ติดเชื้อรายวันสูงสุดอันดับหนึ่งยังเป็นสหรัฐ แสนเก้าหมื่น นะคะ อันดับสอง อินเดีย สี่หมื่นหกพัน ราย อันดับสาม อิตาลี สามหมื่นหกพัน ราย สี่ บราซิล สามหมื่นห้าพัน ราย รัสเซีย สองหมื่นสามพัน รายนะคะ เสียชีวิตรายวันสูงสุดก็สหรัฐเช่นเดียวกัน สองพัน ราย สอง อิตาลี หกร้อยห้าสิบสาม ราย สาม บราซิล หกร้อยสี่สิบสี่ ราย สี่ อินเดีย ห้าร้อยแปดสิบสี่ ราย และ ห้า เม็กซิโก ห้าร้อยสอง รายค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าตามกันต่อเรื่องของการเมืองกับความคืบหน้ากรณีอาจารย์ณัฐพรไปร้องเรื่องของการชุมนุมตามมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยมันเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ล่าสุดบรรดาแกนนำผู้ชุมนุมส่งคำชี้แจงแล้วเดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันช่วงหน้าค่ะ ว่าโพสต์ของทนายอานนท์นำพาแกนนำคณะราษฎรเนี่ยเป็นโพสต์เรียกแขกเลยนะคะเพราะมีการประกาศว่าพลเอกประยุทธ์นั้นอาจจะลาออกด้วยแล้วก็บอกกรอบเวลาเนี่ยบอกว่าลาออกก่อนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ
คือก็ต้องบอกว่าเป็นโพสต์ที่เลอะเทอะเลย
ไม่รู้เอาแหล่งข่าวมาจากไหนนะ
เออ แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาถ้าเราดูนะครับการชุมนุมของคณะราษฎรหรือม็อบทั้งหลายเนี่ยนะครับก่อนชุมนุมใหญ่ก็จะมีการตีปี๊บแบบนี้
อืม
ตลอดนะครับตั้งแต่สิบเก้ากันยาสิบสี่ตุลาอะไรเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าถ้ามากันเป็นล้านก็จบข่าวปิดฉากชนะแน่นอนก็เป็น
เบิ่มเบิ่มอ่ายิ่งใหญ่ ทีเดียวจบ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของของการบิ้วการสร้างภาพสร้างสถานการณ์เพราะอย่างที่ เราก็เคยวิเคราะห์นะครับว่าสถานการณ์ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ต้องถือว่าจนถึงวันนี้นะครับสถานการณ์นี่ยังเหนียวแน่น
ค่ะ
ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ แล้วก็ประเด็นญัตติที่เมื่อวันสองวันก่อนนี่นะครับที่มีการโหวตไปเนี่ยแล้วทางรัฐบาลเองน่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนะครับท่านก็ลงมาเหมือนกับมีการประสานขอความร่วมมือในส่วนของวุฒิสมาชิก
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน ที่โหวตให้กับญัตติสองของทางรัฐบาลอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่ารัฐบาลเองเนี่ย ก็มีความกังวลกับเสถียรภาพในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาล
ค่ะ
เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นะครับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ประกาศเป็นนโยบายในเรื่องของการปรับแก้รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
แล้วถ้า การลงมติที่ผ่านมาเนี่ยครับสว เกิดมีเสียงไม่ถึงหนึ่งในสามเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทำให้สวส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับตัดสินใจลงมติในสิ่งที่อาจจะขัดกับจุดยืนของตัวเองก่อนหน้านี้
อืม
ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าความขัดแย้งที่เคยมีเล็กๆนะครับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้แทบจะไม่เห็นส่วนนั้นละ
ค่ะ
แล้วในส่วนของเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลมันก็ไปได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นในส่วนของที่บอกว่าจะมีการยุบสภาในสมัยประชุมนี้หรือหรือปล่อยข่าวยี่สิบห้านี่นะครับ มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ไปในทิศทางนั้นเลย
อืม
แล้วก็ในส่วนของ ทาง ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเข้าใจว่าใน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 เดือนหน้าก็น่าจะมีการยื่นญัตติไม่ไว้วางใจนะครับรัฐบาลเพราะว่าก็มีการออกข่าวมาแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ในส่วนของเอกภาพของพรรครัฐบาลหลังจากกรณีของเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่น่าจะมีประเด็นที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่ได้
ค่ะ
การที่นายกรัฐมนตรีต้องลาออกหรืออยู่ไม่ได้เนี่ยนะครับมันต้องเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในสภา
เออแบบเสียงไม่พออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดินหน้านโยบายไม่ได้
ใช่ แล้ว ใช่ครับแล้วมันไม่มีประเด็นข้อขัดแย้งหรือกฎหมายสำคัญที่เข้ามาแล้วในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลที่มีความขัดแย้งกันนี่แหละครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องลาออกนี้ตัดไปได้เลยหรือการกดดันจากข้างนอกเนี่ยมันไม่มีไม่ต้องไปพูดถึงเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่อานนท์โพสต์นี่ก็คือเป็นการเรียกแขกแล้วก็พยายามให้ให้เกิดความตื่นตระหนกซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้เข้าใจสถานการณ์การเมืองหรือ
ค่ะ
ไม่รู้ในเรื่องของเอกภาพในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลความขัดแย้งการเดินหน้าทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับก็อาจจะมโนไปในสิ่งที่อานนท์โพสต์มาอะไรอย่างนั้น
ค่ะ อืมค่ะ พูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับกรณีอาจารย์ณัฐพรโตประยูรที่ก่อนหน้านั้นก็ได้ยื่นเรื่องต่ออัยการสูงสุด แล้วก็ได้ทำตามกรอบของกฎหมายว่าเออถ้าเกิดอัยการสูงสุดยังไม่ยื่นภายในกรอบเวลาก็สามารถไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้ด้วยตัวเองนะคะ
ครับ
สิ่งที่อาจารย์ณัฐพรยื่นเนี่ยคือเรื่องของเนื้อหาการชุมนุมว่าจะไปเข้ามาตรา สี่สิบเก้า หรือไม่ ถ้าเราดูเนื้อหาของมาตรา สี่สิบเก้า นะคะ ใจความสำคัญเนี่ยบอกไว้เลยว่าบุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ค่ะ
ครับประเด็นนี้นี่คุณอาจารย์ณัฐพรนี่ก็มีการยื่นไว้ร่วมสองเดือนนะ
ค่ะ
ไปยื่นที่กกต.ก่อนไอ้โทษครับยื่นที่อัยการสูงสุดก่อน
อืม
แล้วครบสิบห้าวันไม่มีการดำเนินการใดนี่นะครับทางรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เปิดโอกาสให้ผู้ร้องเนี่ยสามารถที่จะไปร้องกับศาลรัฐธรรมนูญได้
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็มีการผู้ถูกร้องก็มีสามคนครับก็มีคุณลุงนะครับไม้แล้วก็อานนท์
อืม
แล้วในช่วงที่ผ่านมานะครับลุงไม้อานนท์ทั้งสามคนนี่นะครับก็ขอเวลาสิบห้าเลื่อนเป็นสามสิบวันในการที่จะส่งคำชี้แจงคำร้องนะครับรวมถึงการเสนอรายชื่อของพยานส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ที่พยานที่เสนอมานี่เห็นว่าก็มีมีอาจารย์สอศิวลักษณ์มีคุณอุทัยพิมพ์ใจชน แล้วก็มีในส่วนของอาจารย์ชาญวิทย์เกษตรศิริอะไรเนี่ยครับก็เป็นพยานที่จะมาในกรณีนี้นะครับแต่ว่าในส่วนของอาจารย์ณัฐพรเนี่ยก็มีการทักท้วง
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับพยานที่จะมาเพราะว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตามมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยมันเป็นสิ่งที่อาจารย์ณัฐพรมองว่าการชุมนุมที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน
อ้อ
ซึ่งเป็นการชุมนุมครั้งแรกแล้วครั้งนั้นเนี่ยนะครับพรรคการเมืองอย่างพรรค เพื่อไทย
อืม
แล้วก็พรรคก้าวไกลนี่นะครับก็ออกมาประกาศสนับสนุนการชุมนุมในครั้งนั้น
ค่ะ
แล้วประเด็นนี้นะครับวันนี้ล่าสุดก็คือว่าทางอาจารย์ณัฐพรครับบอกว่าอยู่ระหว่างการเขียนคำแถลงปิดคดี
อืม
ซึ่งก็จะยื่นให้กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับใน สัปดาห์หน้า
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยครับศาลรัฐธรรมนูญก็คงอาจจะต้องพิจารณาแล้วถ้าไม่เรียกพยานมาไต่สวนเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็คงจะต้องพิจารณาในในประเด็นที่เกิดขึ้นว่าเป็นไปตามที่มีการร้องหรือไม่นะครับในกรณีนี้อาจารย์ณัฐพรก็มองว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการชุมนุมเนี่ยนะครับมันผิดมาตรา
ค่ะ
สี่สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีคำสั่ง
อืม
ในลักษณะที่ว่าการชุมนุมเนี่ยไม่สามารถเป็นลักษณะของการที่ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ณัฐพรนี่ก็เตรียมในส่วนของข้อมูลหลักฐานทั้งหลายเนี่ยนะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญในการแถลงปิดคดี
อืม
แล้วสิ่งที่จะตามมานะครับอาจารย์ณัฐพรก็คาดหวังว่าถ้าศาลตัดสินเนี่ยนะครับ ที่เห็นว่าการชุมนุมลักษณะนี้มันทำไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะกระทบในส่วนของพรรคการเมืองนะครับเพราะว่าประเด็นนี้มันมีพรบพรรคการเมืองมาตรา
อ๋อ
เก้าสิบสอง วงเล็บสอง
ใช่ค่ะ ก็คือการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นโทษของมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ย ก็คือถ้าล้มล้างการปกครองจริงศาลก็สั่งให้ยุติการกระทำนั้นแต่ถ้าเป็นพรรคการเมืองเนี่ย
ใช่ครับ
โทษถึงขั้นยุบพรรคได้เลยนะคะ
เพราะว่าในเหตุการณ์การชุมนุม สิบเก้า กันยาเนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยอาจจะพลาดนะ
อืม
มีการไปประชุมพรรคแล้วก็มีมติในเรื่องนี้ออกมาซึ่งอาจารย์รัฐพรก็บอกก็รอ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครับถ้าเป็นอะไรอย่างนั้นตามที่คาดเนี่ยนะครับก็จะมีการไปแจ้งกกต.แล้วก็อาจจะนำไปสู่การยุบพรรคอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อืม นะคะ ก็เดี๋ยวรอความชัดเจนกันสัปดาห์หน้านะคะ เราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าติดตามความคืบหน้าเรื่องของการพูดคุยสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เดี๋ยวติดตามกันครู่เดียวค่ะ การเจรจาสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะที่ผ่านมาเราต้องให้มาเลเซียเนี่ยเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้ซึ่งต้องบอกว่าในรอบปีที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีความคืบหน้ามากนักเพราะว่าติดสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในมาเลเซียก็ยังหนักอยู่แต่ว่าในเรื่องของความคืบหน้าในระดับพื้นที่เนี่ยก็มีไปมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ในภาพที่เห็นนี่น่าจะเป็นการพบกันในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วครับ แล้วก็ระหว่างท่านศรีมูฮัมหมัดลาฮิมนัวเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยความสะดวกของมาเลเซียที่ทางรัฐบาลสมัยนายกมหาเทเนี่ยนะครับตั้งท่านมาเป็นผู้อำนวยความสะดวกในขณะที่พลเอกวัลลภลักษณะก็เป็นหัวหน้าคณะ พูดคุยสันติสุขในส่วนของไทยแล้วก็มีอานัสอับดุลลามานะครับ
ค่ะ
ตลอดเวลาจากเดือนมีนาคมมาเลยครับไม่มีการพูดคุยกันเลย
อืม
เพราะขณะนี้เนี่ยมาเลเซียล็อกดาวน์นะครับการเดินทางข้ามชายแดนนี่มันเกิดขึ้นไม่ได้เลยแต่ว่าก็มีการมีการพูดคุยกันทางออนไลน์มีการส่งข้อความรายงานความคืบหน้ากันนะครับแต่ว่าในพื้นที่เนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจซึ่งในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีในส่วนของบาบอแมซึ่งท่านก็คือแวดือลาแมมะมิงจิประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าคณะสันติสุข
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านก็มาเนี่ยนะครับเมื่อสักช่วงเดือนกว่าๆก่อนหน้านี้นะครับมีการประชุมที่สำนักงาน อิสลามจังหวัดปัตตานีครับแล้วก็มีการเชิญพลเอกวัลลภลักษณะเนี่ยมาร่วมนั่งฟังพูดคุยหารือ
ค่ะ
ซึ่งในการหารือในครั้งนั้นเนี่ยนะครับ ทางบบแมเนี่ยก็มีการเสนอข้อเสนอ หลากหลายเลยนะครับทั้งในเรื่องของด้านการศาสนานะครับเป็นข้อเสนอของคณะกรรมการสันติสุขมีเรื่องด้านศาสนามีเรื่องด้านสังคมและวัฒนธรรมแล้วก็มีเรื่องด้านการปกครองเนี่ยซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นประเด็นที่ให้ทางพลเอกวัลลภเนี่ยรับไปพิจารณา
ค่ะ อืม
แล้วทางบบแมนะครับผมก็เคยสัมภาษณ์ท่านท่านก็บอกว่าข้อเสนอพวกนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสันติสุขในพื้นที่
อืม
แล้วก็ยอมรับนะครับว่าแกนนำ บี ไอ เอ็น ที่อยู่ในฝั่งมาเลเซียนะครับดุลเลาะแวมานอเดงกาแวจีอดุลมุนีพวกนี้นะครับก็รับรู้ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเหมือนกับรับรู้ว่าเนี่ย บอบอแมที่เป็นผู้นำศาสนาที่ได้รับการยอมรับค่อนข้างมากในพื้นที่นี้นะครับ
ค่ะ
ก็มาขับเคลื่อนในส่วนนี้นะครับ ได้สอบถามพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์นะครับในเรื่องนี้ว่าหลังจากเสนอข้อเสนอแล้วเนี่ยความคืบหน้าในเรื่องนี้ไปถึงไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปฟังความเห็นท่านครับ
ข้อแรกที่พูดคุยกันในขณะนี้ก็คือเรื่องของการนำเสนอความต้องการทางด้านศาสนา ซึ่งเราได้พูดคุยกันในขั้นต้นได้หารือกันทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับก็เห็นว่าเป็นข้อเสนอที่มีความเป็นไปได้ หลายประการได้ดำเนินการมาแล้วในห่วงที่ผ่านมานะครับอย่างเช่นการแต่งตั้งดาโตยุติธรรมเรื่องของเรื่องของกฎหมายมรดกนะครับของพี่น้องอิสลามในพื้นที่นะครับ ซึ่งมันมีกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้แต่ว่าเราไม่ได้ถูกนำมาใช้หรือบางส่วน ได้นำมาใช้แล้วแต่ว่าไม่เป็นที่รับรู้รับทราบของพี่น้องในพื้นที่นะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ได้ได้ได้รวบรวมข้อเสนอแนะแล้ว อันไหนที่ตรงประเด็นตรงกับที่เราได้ดำเนินการรัฐได้ดำเนินการไปแล้วเราก็รวบรวมเก็บ ไว้เพื่อที่จะเป็นข้อเสนอให้กับผู้ที่มีเกี่ยวข้องผู้ที่มีอำนาจหน้าที่นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และก็กำหนด ในการดำเนินการให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นส่วนข้อเสนอ อีก สองสามข้อนะครับเป็นข้อเสนอที่ที่เราจะต้องหารือร่วมกันถึงการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นไปตามความต้องการของของผู้ที่เสนอแนะมานะครับ หากว่า เราพูดคุยกันตกลงกันในข้อ ที่จะต้องดำเนินการต่อไปเราก็จะนำเรียนนะครับคณะพูดคุยสันติสุขของพลเอกวัลลภก็จะนำข้อเสนอต่างๆเหล่านั้นที่เป็นข้อยุตินำเสนอไปยัง ทางผู้ที่เกี่ยวข้องในนโยบายเพื่อที่จะตกลงใจในการปรับว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องใดกระทรวงใดทบวงใดที่จะปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามความต้องการตามข้อตกลงที่เราได้ตกลงกันไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องของศาสนาที่มีการเสนอมาส่วนเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการศึกษาก็มีการแยกแยะคณะกรรมการที่ดูแลไป รวบรวมความต้องการและก็พิจารณาร่วมกัน เป็นช่วงๆไปนะครับก็คิดว่าในช่วงก่อนประมาณก่อนก่อนปีใหม่นี้เราก็น่าจะได้ข้อตกลงในส่วนของ ความต้องการทาง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่น่าสนใจในพื้นที่มากครับ
ค่ะ
เพราะว่าบบแมก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็ไม่ได้ ไม่ได้ เป็นตัวแทนโดยตรงนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นเป็นคณะที่เรียกว่าคณะสันติสุขแล้วก็มีผู้นำศาสนาในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับร่วมอยู่ในนี้
ค่ะ
ข้อเสนอที่มีนะครับทั้งเรื่องด้านการศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็ในเรื่องทางการเมืองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาจนถึงอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยครับจะมีการหารือกันเพื่อหาข้อยุติข้อสรุปร่วมกันนะครับแล้วข้อเสนอตรงนี้หากทางพลเอกวัลลภพิจารณาเห็นว่ามันตรงนี้ทำได้หรือทำไม่ได้หรืออย่างที่แม่ทัพเกรียงไกรท่านก็บอกว่าบางข้อเนี่ยก็มีการดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะส่งต่อไปที่รัฐบาล
อา
แล้วก็จะมีการดำเนินการอย่างไรในพื้นที่ต่อเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งในนอกจากประเด็นนี้แล้วเนี่ยนะครับทางแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยก็มีการพูดคุยกับกำลังติดอาวุธในพื้นที่
อืม
ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการคุยอยู่และมีความคืบหน้าไปค่อนข้างมากแล้วในช่วงเดือนหรือสองเดือนข้างหน้าอาจจะมีข่าวดีในเรื่องนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้ผมเจอบบแมได้สัมภาษณ์ท่านเรื่องนี้เหมือนกันท่านก็รับกับผมครับท่านก็บอกว่า เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะรวมหมายถึงในเรื่องของการวางอาวุธในส่วนของกองกำลังอะไรเงี้ยถ้าการพูดคุยเนี่ยครับมันเดินหน้าไปอย่างที่หลายๆฝ่ายตั้งความคาดหวังไว้ครับ
อืมก็จะเห็นว่าเรื่องของความในพื้นที่เนี่ยคลี่คลายไปมากเลยนะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ